บรรยากาศตอนนี้นะครับ เพิ่นมาแก้บนแม่ฮันนี่ครับ แม่ฮันนี่นะครับผม มื้อนี้ขอให้มันหมานเด้อแม่เด้อ ขอให้เลขเข้าตรงๆ เด้อแม่เด้อ ขอให้เข้าตรงๆ ขอให้เข้าตรงๆ นะครับ คนดวงเฮง นั่นแหละครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ ตามสัญญาที่เว้าไว้ครับผมว่ามื้อนี้บ่าวหน่องสิมาจุดธูปแม่ฮันนี่นะครับ กับคนดวงเฮงเนาะ งวดวันที่ 16 ตุลา 2564 ครับผม ตามกันต่อครับผม มื้อนี้จังใดกะมาเบิ่งกันนะครับเนาะว่าเลขธูปสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ เพราะว่างวดพระที่แล้วบ่าวหน่องมาจับลูกปิงปองนะครับ มื้อนี้พระที่สองครับผม เพิ่นสิมาจับ สิมาจุดธูปนะครับเนาะ ตามสัญญาที่เว้าไว้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศด้านในกันเลยครับ ครับ มื้อนี้บ่าวหน่องมาจุดธูปครับ กับคนดวงเฮงนะครับ จุดธูปแม่ฮันนี่นะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา 2564 ครับผม มื้อนี้คนดวงเฮงเพิ่นจะมาจุดธูปนะครับ
มาแก้บ่จ๊ะ
เชิญตามสบายนะครับ
มื้อนี้มาค่ำครับ เพราะว่าเพิ่นกว่าเพิ่นสิเลิกงานเนาะ ก็เลยได้มาค่ำแน่นะครับผม งวดวันที่ 16 ตุลา 2564 ครับผม ตามกันต่อครับ แม่ฮันนี่ให้โชคครับ ครับ เดี๋ยวเพิ่นกำลังไหว้อยู่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกะกดให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะนะครับ ครับ ก่อนจุดธูป เพิ่นเดินวนรอบศาลแม่ครับ เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันครับว่า เลขธูปมื้อนี้สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 ตุลา 2564 ครับ มื้อนั้นพระแรกบ่าวหนองมาจับลูกปิงปองนะครับ มื้อนี้พระที่สองครับ เพิ่นสิมาจุดธูปนะครับเนาะ ขอให้ออกตรงๆ นะแม่เด้อ แตกสามโต แตกสามโตเด้อ นะครับ เพิ่นปักธูปลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันต่อครับ ครับ เลขธูปครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันนะครับเนาะ ครับ แม่ฮันนี่ให้โชคลูกเด้อ งวดนี้เด้อ เอาตรงๆ เด้อแม่เด้อ เดี๋ยวสิเอาดอกไม้แดงช่องามๆ มาถวายนะแม่เนาะ ครับ เลขธูปบ่าวหนอง คนดวงเฮงเพิ่นมาจุดแม่ฮันนี่นะครับ นะครับ เลขธูปตัวแรกมาแล้วครับ หัวมาแล้วครับ ชัดเจนนะครับ เบิ่งเอาเด้อ เอฟซี แม่ฮันนี่เพิ่นให้โชคแล้วครับ งวดวันที่ 16 ตุลา 2564 ครับผม หัวตัวแรกมาแล้วครับ หมายเลข 1 ครับผม หมายเลข 1 ครับ สิเป็น 1 หยัง เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สอง ตัวที่สามกันครับ มาเบิ่งนำกัน มาลุ้นนำกันนะครับเด้อ เอฟซีเอ้ย สู่ผู้สู่คน ศรัทธามีบารมีเกิดครับ แม่ฮันนี่เพิ่นให้โชคแล้วครับ เบิ่งนำกันให้จบ แล้วทุกคนจะพบโชคครับผม ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ งวดวันที่ 16 ตุลา 2564 ครับผม ขอให้ออกสามโต ขอให้ออกสามโต ขอให้แตกสามโตเด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุแม่ นะ ตัวแรกมาแล้วครับ หมายเลข 1 ครับผม ชัดเจนครับ หัวตัวที่สองมาแล้วครับ หัวตัวที่สองมาแล้ว มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิเป็นตัวใดเนาะ เลขปิงปองมื้อนั้นบ่าวหน่องมาจับ เลข 796 ครับ เลขปิงปอง พระแรกครับ มื้อนี้พระที่สองครับ พระที่สอง สิได้ตัวใด เลขธูปนะครับเนาะ มาเบิ่งกันนะครับเด้อ เบิ่งกันให้จบนะครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมาค่ำแน่ เพราะว่ากว่าบ่าวหน่องสิเฮ็ดภารกิจแล้วเนาะ เพื่อสิขายของแล้วนะครับ เอาฝั่งตัวหนังสือมันออกดิ ฝั่งตัวหนังสือออก ครับผม มาแล้วครับ มาตัวที่สองมาแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันนะครับเด้อ เบิ่งกันให้จบ ดูจบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ เนาะ ดูจบแล้วจะพบโชค ตัวที่สองเริ่มชัดเจนมาแล้วครับ เป็นเลขหยังเนาะ หัวกลมๆ บ่แม่นธูปแตกอีกแล้วบ่
ก็ได้เด้อ เปิดตัวไฟหรี่ไว้
อ๋อ มีคนอยู่ครับ
แม่นบ่
บ่เป็นหยัง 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 เว้ากันได้ปกติ นะครับ เลขธูปตัวที่สองครับ เลขธูปตัวที่สองครับ มาแล้วครับ เริ่มชัดเจนเข้ามาแล้วครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม แม่ฮันนี่ให้โชคแล้วเด้อ มาเบิ่งเอาเด้อ เอฟซีเอ้ย ผู้ใดเบิ่งจบผู้นั้นจะพบโชคนะครับ บ่าวหน่องมาจับลูกปิงปองมื้อนั้นได้ 796 ครับ 796 นะครับเนาะ นะครับ ตัวที่สองเริ่มชัดเจนมาแล้วครับ ลุ้นไปนำกันครับ เบิ่งไปนำกันให้สุดนะครับ เลขตัวที่สอง หมายเลข 9 ครับผม หมายเลข 9 นะครับ ชัดเจนนะครับ หมายเลข 9 เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันเลยครับ จะเป็นตัวใดครับ คนหลายอยู่นะครับ ถึงสิค่ำแต่คนก็ยังหลายครับ คนมาไหว้แม่เนาะ มื้อนี้
มาประสงค์มา หรือว่าขอสิ่งเดียวขอได้ หรือว่าเรื่องเล่าเรื่องการงาน หรือว่าสิ่งที่บ่ประสงค์อยากขัด ก็ขอให้เทวดา
มาแล้วครับ หัวตัวที่สามมาแล้วครับ เลขธูปชุดนี้ งามอยู่ครับ ชัดเจนดีแฮง ตัวที่สามมาครับ มาเด้อแม่เด้อ ขอให้แตกสามตัวเด้อแม่เด้อ ขอให้แตกสามตัว ขอให้แตกสามตัวงวดนี้ งวดวันที่ 16 ตุลา 2564 ขอให้เอฟซีบ่าวหน่อง ขอให้บ่าวหน่อง ขอให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกันเด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุแม่ สาธุแม่ มาแล้วครับ เลขงวดนี้สิมาเบิดหรือสิมาจังใด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มาแล้วครับ เริ่มชัดเจนมาแล้ว เริ่มชัดเจนมาแล้วครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม มาแล้วครับ เอา เริ่มชัดเจนมาแล้วครับ ตัวที่สาม เบิ่งกันให้สุด เบิ่งกันให้จบนะครับเด้อ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้ เบิ่งกันให้จบครับ ดูจบแล้วจะพบโชค มาแล้วครับ มาแล้วครับ แม่นเลขสิออกตัวเก่าบ่แม่ แม่คือให้มาตัวเก่า มาแล้วครับ เบิ่งกันให้จบนะครับเด้อ เลขตัวที่สาม เบิ่งกันให้สุด เพื่อมีอิหยังเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับผม มาแล้วครับ คนดวงเฮงมื้อนี้มาจุดครับ นี่สิมาตัวเก่าบ่ บ่แน่ได้ครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะครับเนาะ เลขอาจสิมาตัวเก่าก็ได้ครับ กับเลขตัวที่สาม หมายเลข 0 ครับผม สาธุ สาธุเด้อแม่เด้อ งวดนี้ ให้ออกตัวเก่า ให้ออกตัวเก่า ให้ออกตัวเก่ามาโลดเนาะแม่เนาะ เลขงวดนี้ อย่าให้เขาอั้น อย่าให้เขาอั้น อั้นก็ออก อั้นก็ออก อั้นก็ออกเนาะแม่เนาะ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม แม่ฮันนี่เพิ่นให้โชคแล้วครับ งวดวันที่ 16 ตุลา 2564 ครับผม เลขธูปนะครับ 190 ครับผม เลขธูป 190 ครับ คนดวงเฮงเพิ่นมาจุดให้แล้วครับ ขอให้เอฟซีทุกคน ขอให้เอฟซีทุกคนจงสมหวังดังปรารถนานะครับ ขอให้ถูกหวยกันสุผู้สุคนนะครับ ขอให้ถูกหวยกันสุผู้สุคน แม่ฮันนี่ให้โชคนะครับ สาธุ สาธุแม่เอ้ย นะครับ ครับ หมุน หมุนครับ หมุน เบิ่งดีๆ เด้อครับเด้อ เบิ่งดีๆ เด้อ แม่หมุนนะครับ วังหัน ธูปหมุนนะครับ น้อยหนึ่ง บ่น้อยละครับ เลขหมุนนำอยู่เด้อครับ วังหันครับ เบิ่งดีๆ เด้อครับ เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ สังเกตเบิ่งดีๆ ช้าๆ ครับผม แม่ฮันนี่เพิ่น นะครับ หมุนธูปแล้วครับ ธูปหมุนคือกันครับ ธูปหมุนคือกัน จุดไอ้ไข่เมื่อคืนก็ธูปหมุนครับ มาจุดแม่ฮันนี่มื้อนี้ก็ธูปหมุนคือกันครับผม สาธุ สาธุเด้อแม่เด้อ นะครับ แฮงหมุนแฮงกว่าเก่า แฮงหมุนแฮงกว่าเก่าครับ ออกแท้ ออกแท้ หมุนใส่ปานนี้ หมุนใส่รางวัลใหญ่ หมุนใส่รางวัลใหญ่เด้อแม่เด้อ นะครับ มาแล้วครับ สาธุ สาธุเด้อแม่เด้อ ขอให้แตก ขอให้แตก ขอให้แตกเด้อแม่เด้อ ขอให้แตกสามโตเด้อแม่เด้อ แม่หมุนธูปใส่ปานนี้ สาธุ สาธุ งวดวันที่ 16 ตุลา 2564 ขอให้เอฟซีทุกคนจงสมหวังดังปรารถนาครับผม ผู้ใดศรัทธาแม่ฮันนี่ก็ขอให้รับโชค ผู้ใดศรัทธาไอ้ไข่ก็ขอให้รับโชคไปนำกันนะครับ สาธุ สาธุครับแม่